บางคนนี่อาจจะแปลก เนื้อหาในส่วนของการแยกตัวประกอบของจำนวนนับได้ไหมคะ8สามารถแยกตัวประกอบได้อะไรบ้างคะ อะไรคูณกันแล้วได้8จำนวนให้อยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบนะคะ ซึ่งนอกจากเราจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปนี้แล้วเรายังมีวิธีการเขียนแบบอื่น นะคะ นึกตัวเลขที่ตัวเองชอบไว้ในใจเลขอะไรก็ได้คนละ2จำนวน นะคะเขียนชื่อกลุ่มลงไปค่ะให้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่1กลุ่ม2กลุ่ม3และกลุ่ม4นะคะ ไว้ในใจห้ามซ้ำกับตัวเลขของคนอื่นในกลุ่ม ห้ามซ้ำ ชอบตัวไหนเขียนลง ตอนนี้คนละ1จำนวนใช่ไหมอีกคนละ1จำนวนเขียนลงไปค่ะ กลุ่มที่1เสร็จแล้วเขียน ครบหรือยังคะ เหลือกลุ่มนี้ ได้หรือยัง ตัวเลขที่ตัวเองเขียนขึ้นช่วยกันให้เสร็จลงมือทำค่ะ แยกตัวประกอบจำนวนที่ตัวเองเขียนขึ้นมาเมื่อกี้ทั้งกลุ่มช่วยกันทำแยกให้เสร็จ รับผิดชอบตัวเลขที่ตัวเองเขียนด้วยนะคะช่วยกันทำ ตัวไหน
3 4
ได้ค่ะ 2 2 4 5 20แล้วก็มันต้องมีอะไร 3 ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวนะ5 2 4 8เป็นบรรทัดเดียวกันนะคะเพราะมันความหมายเหมือนกันถ้าเธอเขียนแยกแบบนี้มันจะมีความหมายว่าตรงนี้จะเป็น9 9แยก9แยก9คืออะไร เธอทำไมได้ เลข9 0ใช่ไหม เพื่อนที่ออกมาเขียนนะกลุ่มอื่นต้องดูด้วยว่าเพื่อนเอาตัวไหนแล้วบ้าง กลุ่มที่1เอา20ไปแล้ว กลุ่มที่1เรียบร้อยนะคะ20เท่ากับ10คูณ2หรือเท่ากับ5 14คือ7คูณ2ถูกไหมคะถูกต้องนะคะเอากลุ่มต่อไป เขาจะยกกำลังเลขหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนนะคะ2เป็นฐานเลขชี้กำลังคือเลข3 ห้ามซ้ำนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแต่ละคนอ่านใบที่ครูสุ่มมาคนละหนึ่งแผ่นนะคะคนละหนึ่งแผ่น เลยค่ะอะไรก็ได้ค่ะ อ่ะ ครูจะให้นักเรียนอ่านเลขยกกำลังที่นักเรียนได้พร้อมกับบอกฐานและเลขชี้กำลัง ถูกต้องนะ ฐานคืออะไรฐานคืออะไร เลขชี้กำลังคือ คนต่อไปค่ะ หันหน้าไปทางคุณครูด้วย A B ทั้งหมดยกกำลัง4ฐานคืออะไรคะ A B เลขชี้กำลังคือ4หันไปให้เพื่อนดูด้วยนะ ไปทางคุณครูไปทางคุณครูอ่านให้ฟังสิคะ4ยกกำลัง2ฐานคือ4เลขชี้กำลังคือเลข2โอเคนั่งลงค่ะคนต่อไป
-7 ทั้งหมดยกกำลังสาม
หมดยกกำลังสี่หกเป็น -6เป็นฐาน ตัวชี้เป็นสี่
เลขชี้
5ทั้งหมด ยกกำลังสอง
ฐานละคะ
ตัวฐาน-5ตัวชี้วัดเลขสอง
ฐาน
ทางนี้
ฐานคืออะไรคะ-15เลขชี้กำลังคือเลข3โอเคคนต่อไป ทั้งหมดยกกำลัง โอเค3ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง2ฐานคืออะไร เลขชี้กำลัง โอเคค่ะนั่งลง เลขฐานคืออะไรคะฐานคือ x y เลขชี้กำลังคือเลข3โอเคค่ะนั่งลงต่อไป ถูกต้องค่ะลบ m ทั้งหมดกำลัง5ฐานเลขชี้กำลังคือโอเค
-10ทั้งหมดยกกำลัง
ฐานค่ะ เลขชี้กำลังโอเคค่ะ การกดเครื่องคิดเลขในการหาค่าของเลขยกกำลังนักเรียนเอาโทรศัพท์มาไหมคะ เอาโทรศัพท์มา 2x กำลัง3แต่บางตัวมันจะเป็นเครื่องหมาย
ไหน
เหมือนแบบนี้เป็นเห็นไหมคะเครื่องคิดเลขไทยไม่มีจะเป็น x y
ไหน
บางเครื่องจะเป็น x y x กำลัง y เห็นไหมคะเห็นไหมเอ่ยเป็นบางเครื่องจะกดที่สมมติเราจะหา6กำลัง เราก็กดที่เลข 6 และกดที่ x กำลังสอง ก็จะเป็น x y ให้นักเรียน
กดเนี่ย มันต้องกดตัวอื่นก่อน
กด เดี๋ยว
5
ต้องลองกดดู
5 x y
นี่นะนักเรียนจะกด 5 และกดเครื่องหมาย x y แล้วก็กดเลข 4ทำเป็นการบ้านนะคะ
ไม่ทำครับ
เก้าก็
ไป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 
เออว่ะใส่
สวัสดีครับ กลุ่ม3มีสมาชิกอยู่ 4 คน ความหมายของเลขยกกำลังตัวอย่างเช่น 6กำลัง 7 ก็คือ 6 คูณกัน 7 ตัว เท่ากับ 279,936 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย29 9 3ขอบคุณครับ